ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องหนัง KYS movie ช่องสปอยหนังสายฮาฮ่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 า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นำเสนอเรื่อง 303 กลัวกล้าอาฆาต หนังดังยุค 90 นะฮะที่ใครๆรู้จักดี ช่วงนักเรียนวัยนั้นนะฮะต้องโดดเรียนไปดูนะเรื่องนี้ หนังจะเป็นยังไงไปชมกันครับ เป็นหนังที่เล่าเรื่องราวของหนุ่มคนนี้นะชื่อชายแดน เริ่มหนังเขาก็เอ่ยขึ้นว่า เขาเป็นเด็กนักเรียนทุนจากโควต้าของโบสถ์ทางภาคเหนือ ซึ่งในโรงเรียนเซนต์จอร์จแห่งนี้ มีแต่ผู้คนร่ำรวยมีชื่อเสียง ส่งลูกหลานมาเรียนกันที่นี่ ส่วนตัวผมนั้นเป็นเด็กบ้านนอกยากจน ถ้าไม่ได้โควต้าผมก็ไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่ และผมหวังว่าจะมีเพื่อนดีๆ ประสบการณ์ดีๆ และความอบอุ่นเหมือนที่บ้าน หลวงพ่อนะหรือผอ.ใหญ่ที่นี่เรียกชายแดนเข้ามาพบ เธอต้องเข้าใจนะว่านักเรียนทุกคนต้องทำอะไรบ้าง เพราะมีในคู่มืออยู่แล้ว ทุกวันเธอต้องทำความสะอาดโบสถ์และห้องต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ต่อไปนี้ทรัพย์สินทุกอย่างอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของเธอแล้ว ครับหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อก็ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ และบอกให้ทุกคนขยันและตั้งใจเรียน นี่คือครูแหวง รองผอ.และผู้คุมในโรงเรียนแห่งนี้ ครูแหวงเข้มงวดตามกฎระเบียบที่นี่มาก คนไหนทำผิดกฎก็ต้องเจอครูแหวงทำโทษ ชายแดนก็ได้รู้จักกับเพื่อนรูมเมทของตัวเอง สวัสดีครับ ผมชื่อกุศลสร้างครับ ครับผมชายแดนครับ ผมสินสมุทรครับ ผมแพ้อากาศจะเป็นหวัดบ่อยหน่อยช่วงนี้ ยังไงขอโทษด้วยนะครับ ดีครับ ผมชื่อป้องเขต ผมเพิ่งโดนครูแหวงเล่นงานมา <laughs> เสือผม ไงพวกฉันไตรศูนย์ กูจะนอนเตียงตรงกลางนะ แต่เตียงนี้เป็นของผมนะครับ ทางโรงเรียนได้จัดไว้ให้คุณแล้ว คุณไปดูที่บอร์ดหน้าประตูสิ ก็กูอยากนอนตรงนี้น่ะ ใครจะมีปัญหาวะ ขณะอาบน้ำชายแดนก็ได้นุ่งผ้าขาวม้าอาบน้ำ แล้วมือของเขาก็ไปโดนรุ่นพี่อีกคนนึงทำให้พวกรุ่นพี่นั้นไม่พอใจ โทษทีพี่มีปัญหาอะไรกับเด็กมันเหรอ เฮ้ยไอ้ควายนี่ใครวะ ถ้าเรียกผมว่าควายอีกพี่สวยแน่ ควาย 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 รุ่นพี่น่าจะทำตัวให้นับถือหน่อยนะครับ ผมเห็นด้วย ครูแหวงได้เดินมา เขาได้รีบตะโกนให้ทุกคนได้ยิน ฝากไว้ก่อนเถอะมึง เจอดีแน่ ขอบใจพวกนายมากนะ เฮ้ยชายแดน กูว่ามึงถอดอันนี้ก่อนเถอะ <laughs> บันทึกชายแดน ในช่วงเวลานั้น ผมเห็นเศษเสี้ยวเล็กๆในตัวของพวกเขาแต่ละคน เพียงแค่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ผมก็รู้ว่ามิตรภาพได้เกิดขึ้นแล้ว1 เดือนผ่านไป บราเธอร์ได้พาพวกเขามาที่ห้องห้องหนึ่ง มาเรียนรู้ประวัติของโรงเรียนเซนต์จอร์จ และพวกเขาก็มาสะดุดที่รูปรูปหนึ่ง ดูรูปนี่สิ ชื่อหม่อมราชวงศ์ดาวดึงศิลา ไม่เห็นเขียนบอกประวัติเลยว่าท่านเก่งหรือดีอะไร วันต่อมาสินสมุทรได้ไปเจอสมุดบันทึกเกี่ยวกับหม่อมราชวงศ์ดาวดึงส์ชายแดนได้อ่านให้พวกเพื่อนๆฟังและสรุปสุดท้ายด้วยคำว่าแด่เพื่อนที่รักและเก่งที่สุดในโรงเรียนนายไม่น่าคิดสั้นเลยนายจะอยู่ในใจพวกเราเสมอป้องเขตได้เอ่ยขึ้นคิดสั้นเหรองั้นก็ฆ่าตัวตายนะสิ พวกเขาเลยมาถามบราเธอร์ว่าหม่อมราชวงศ์ดาวดึงส์เป็นอะไรตายบราเธอร์ทำสีหน้าไม่ดีและบอกว่ายิงตัวตายทำไมล่ะครับ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหนูเอาปลาทูมาส่งแล้วนะคะบราเธอร์ หนูขอกลับก่อนนะคะวันนี้คุณพ่อเรียกแล้ว งั้นผมไม่รบกวนบราเธอร์แล้วครับสวัสดีครับ พวกเขารีบตามเธอไปสินสมุทรได้บอกว่านั่นน้ำแข็งลูกสาวครูแหวงไง พวกเขาตั้งชมรมลับขึ้นมาชื่อชมรมดาวดึงส์แฟนคลับเพื่อค้นหาสาเหตุการตายของดาวดึงส์ พวกเขาไปถามภารโรงถามอาจารย์ต่างๆและหลวงพ่อก็ไม่ได้คำตอบสักคน วันหนึ่งกุศลสร้างได้เกิดไอเดียขึ้นมาและบอกกับทุกคนว่าเราต้องติดต่อกับวิญญาณโดยตรงถามให้รู้เลยว่ายังไงสินสมุทรตกใจฮะติดต่อกับวิญญาณคุยกับผีนั่นเหรอผมไม่เอาด้วยนะถ้านายจะป๊อตก็เชิญออกจากชมรมได้เลยและออกจากห้องด้วย ครับครับ กุศลสร้างได้เอากระดานผีถ้วยแก้วมาให้พวกเขาดู เราต้องทำวิธีนี้ทุกคนเพื่อจะได้ติดต่อกับวิญญาณได้เที่ยงคืนเจอกันที่ห้องนั้นนะพอถึงเที่ยงคืนพวกเขาก็พากันตื่น และพากันไปที่ห้องนั้นชายแดนได้บอกว่าเดี๋ยวฉันไปเอากุญแจที่โบสถ์ก่อน ขณะที่ชายแดนมาหยิบเอากุญแจ เขาก็ได้เจอกับน้ำแข็งน้ำแข็งถามว่านายจะมาขโมยอะไร ชายแดนได้เล่าความจริงให้กับน้ำแข็งฟังเหรองั้นฉันไปด้วยสิอยากรู้เหมือนกันอะว่าผีมีจริงไหมแล้วฉันก็จะไม่ไปฟ้องหลวงพ่อด้วย แล้วพวกเขาก็มาทำพิธีเชิญวิญญาณหม่อมดาวดึงส์ ขอเชิญท่านหม่อมราชวงศ์ดาวดึงส์จงมาสถิตณแก้วใบนี้ด้วยเถิด แล้วทุกคนก็เอามือไปแตะที่แก้ว แล้วแก้วก็เริ่มเคลื่อนเฮ้ยใครดันวะ ใครดันน่ะเปล่านะ ผมขอถามว่าท่านใช่หม่อมราชวงศ์ดาวดึงส์ใช่หรือไม่ แล้วแก้วก็มาที่ช่องคำว่าใช่ สินสมุทรได้ถามว่าแล้วท่านเป็นอะไรตายครับทำไมท่านถึงคิดสั้นครับแก้วก็ได้เคลื่อนไปที่คำว่าไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตลอดถ้าท่านไม่ได้ฆ่าตัวตายแล้วอะไรล่ะครับแล้วแก้วก็เคลื่อนไปที่คำว่าคอละคัง สระอา กอไก่ฮะฆาตกรรมแล้วแก้วก็แตกไปเพลง คืนหนึ่งไตรศูนย์ได้แอบปีนขึ้นไปบนห้องน้ำแข็ง เธอได้ยินเสียงเคาะที่หน้าต่างน้ำแข็งคิดว่าชายแดนมาชวนเธอไปตามเรื่องดาวดึงส์พอเธอเปิดหน้าต่างก็เป็นไตรศูนย์นะที่มาหาเธอ ไงจ้าน้ำแข็งนี่นายขึ้นมาได้ไงอ่ะเดี๋ยวฉันฟ้องพ่อหรอกแหมที่ไอ้ชายแดนมาหาน่ะไม่ฟ้องเลยนะผมแค่อยากมาถามว่า ตกลงเธอชอบใครกันแน่น้ำแข็งที่เข้ามาชมรมดาวดึงของพวกเราเธอหลงรักผมหรือไอ้ชายแดนกันแน่ครับแล้วน้ำแข็งก็ร้องขึ้นพ่อพ่อมาหาน้ำแข็งหน่อย ไตรศูนย์ตกใจรีบกระโดดลงจากบ้านทันทีไตรศูนย์ได้วิ่งมาที่ตึกเขาดูนาฬิกา 2 ทุ่มแล้วฮะเขาปิดประตูแล้วทำไงวะป้องเขตได้เข้ามาถามทุกคนว่าเฮ้ยมีใครเห็นไอ้ไตรศูนย์หรือเปล่าวะพวกเราไม่เห็นตั้งแต่หลังกินข้าวแล้วมันไปไหนวะ แล้วไตรศูนย์ก็ตัดสินใจปีนตึกขึ้นไป พอเขาปีนถึงชั้นห้องตัวเองก็มีมือยื่นมาช่วยเขา ขอบใจว่าเพื่อนช่วยดึงกูขึ้นไปหน่อยวะเขาเกิดสะดุดเฮ้ยเฮ้ยดึงกูขึ้นดึงกูขึ้นกูจะตกแล้ว แล้วมือนั่นก็ปล่อยเขาให้ร่วงลงไป รุ่งเช้าพวกคุณครูได้มาเห็นศพของไตรศูนย์ หลวงพ่อได้มาเห็นเขาตกใจและเสียใจมาก ครูแหวงได้บอกกับหลวงพ่อว่าฝนตกหนักโทรศัพท์ใช้ไม่ได้จึงติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้ เพื่อนๆทุกคนต่างเสียใจเพราะได้ทราบข่าวนี้ <laughs> ไม่นะเพื่อน และวันนั้นถนนถูกตัดขาดทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้ วันต่อมาก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งถูกไฟช็อตในห้องน้ำตาย ครูแหวงได้เรียกทุกคนมาประชุม ครูแหวงได้ออกคำสั่งหลัง6 โมงเย็นห้ามใครทุกคนออกจากห้องเด็ดขาดและจะมีครูเวรยามเฝ้าคอยดูที่ตึกนี้ทั้งคืน และคืนนั้นรุ่นพี่คนหนึ่งได้แอบออกมา และได้ตะโกนร้องขึ้นมึงเป็นใครวะแน่จริงมึงออกมาสิไอ้สัตว์ไอ้หน้าตัวเมียและรุ่นพี่คนนั้นก็ถูกไล่ล่าชายคนหนึ่งถือมีดค้อนอันใหญ่ไล่ล่าเขา เขาได้มาที่หน้าประตูและร้องให้ช่วย แล้วเขาก็โดนเล่นงาน ผู้คนในนั้นได้ยินพอเปิดประตูออกมาก็ไม่เห็นมีใคร และคืนนั้นน้ำแข็งอยู่ที่บ้านคนเดียวเธอได้ยินเสียงเคาะประตู น้ำแข็งน้ำแข็งเปิดประตูให้ผมด้วย พอเธอเปิดประตูก็พบว่าเป็นสินสมุทร สินสมุทรบอกว่าพวกนั้นแอบไปเล่นผีถ้วยแก้วอีกแล้วเธอพอรู้ไหมว่าพวกเขาไปไหนชายแดนกุศลป้องเขตพวกเขาได้มาเล่นผีถ้วยแก้วข้างตึกเพื่อเรียกวิญญาณไตรศูนย์ถามหาความจริง แล้วพวกเขาก็ได้เห็นคำว่าช่วยน้ำแข็งพอพวกเขามาก็เห็นบ้านเธอปิดล็อกไว้หมดพวกเขาจึงปีนขึ้นไปพวกเขาค้นทั่วบ้านแต่ก็ไม่เห็นมีใคร พวกเขาได้กลับมาที่หอพักแล้วก็ได้เห็นครูอรชร พวกเธอไปไหนมาบอกครูมาเดี๋ยวนี้นะ ผมมีเรื่องด่วนครับแล้วครูอรชรก็ยกปืนขึ้นมาพวกเธอหยุดอยู่ตรงนั้นนะถอยไปเดี๋ยวนี้แล้วครูบาเทอร์ก็ออกมาระวังด้วยนะคุณครูเด็กพวกนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วพวกเขาก็ถูกขังไว้ในห้อง กุศลสร้างได้เอ่ยขึ้นเฮ้ยแล้วไอ้สินสมุทรหายไปไหนวะเด็กกลุ่มนึงได้มาบอกกับหลวงพ่อว่าไม่เจอครูแสวงและน้ำแข็งที่บ้านที่จริงแล้วครูแสวงประสบอุบัติเหตุขณะที่ไปตรวจทางข้ามสะพาน แล้วพวกเขาก็ปีนออกทางหน้าต่างเพื่อที่จะไปช่วยหาน้ำแข็ง มาที่น้ำแข็งเธอถูกชายคนหนึ่งมัดมือมัดเท้าแล้วก็ลากเธอไปที่ที่หนึ่ง ที่จริงแล้วก็คือสินสมุทรนี่เองนะฮะที่ทำเธอ สินสมุทรได้ขุดหลุม แล้วก็มีลุงพันโลงมาเจอพอดี ช่วยหนูด้วย ยกมือขึ้นไอ้สินสมุทรแล้วสินสมุทรก็กลายร่างเป็นคนอีกคน พันโลงตกใจ สินสมุทรหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงพันโลงทันที แล้วหนังก็เล่ามาถึงอดีต มาที่ชายอ้วนคนนี้ นายเชษฐา ช่วงที่อยู่โรงเรียนเซนต์จอร์จนี้ เชษฐาถูกรุ่นพี่กลั่นแกล้งมาตลอด เขาจึงไปฟ้องหลวงพ่อและโชว์บาดแผลต่างๆให้หลวงพ่อดู หลวงพ่อได้เอ่ยขึ้น เชษฐานายต้องแข็งแรงกว่านี้ รุ่นพี่พวกนี้จะทำให้นายหายอ่อนแอเอง วันหนึ่งเชษฐาได้เกิดคลุ้มคลั่ง เขาได้เอาปืนไล่ยิงนักเรียนที่อยู่โรงเรียนตายหลายร้อยคน รวมกระทั่งหม่อมราชวงศ์ดาวดึงส์คนนี้ ครูทุกคนที่รอดออกตามหาเชษฐาในป่า แล้วก็ได้พบว่าเชษฐากำลังขุดหลุมบางอย่าง เชษฐาได้เอ่ยขึ้น ขุดดินมันยากกว่าฆ่าคนนะครับหลวงพ่อ แล้วเขาก็เอาปืนจ่อใส่ปาก มาที่3คนนี้พวกเขาออกตามหาน้ำแข็งจนทั่วบริเวณโรงเรียนแล้ว มาที่สินสมุทรเขาบอกให้น้ำแข็งมองไปที่หลุมนั่น เธอได้เห็นโครงกระดูกของคน รู้ไหมนี่ใคร กูเองน้ำแข็ง ลงไปนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ อย่านะสินสมุทร จะได้รู้ความเหงาและความโดดเดี่ยวมันเป็นยังไง สินสมุทรผลักเธอลงหลุมและเอาดินกลบเธอ แล้วพวกเขาก็มาเจอ หยุดฆ่าคนสักที มึงเป็นบ้าอะไรไว้สิน แล้วพวกเขาก็ต่อสู้กัน สุดท้ายชายแดนก็เอาเสียมนะฮะแทงไปที่หลังสินสมุทรจนเขาสลบลงไป พวกเขารีบวิ่งไปที่โบสถ์ทันที แล้วสินสมุทรก็ฟื้นขึ้น พวกเขามาถึงหน้าประตูโบสถ์แล้วก็ได้เห็นชายคนหนึ่งยืนขวางอยู่ เป็นสินสมุทรนี่เองนะฮะที่ยืนอยู่ ชายแดนได้มองไปที่ด้านบนของรูปปั้น และบอกให้ทุกคนดึงหอกนั้นออกมา เร็วทุกคนมันใกล้เข้ามาแล้ว แล้วพวกเขาก็ดึงออกมาได้ แล้วก็แทงไปที่สินสมุทรทันที สินสมุทรคว้าไว้ทัน มีแรงแค่นี้เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราดันไปแรงๆ แล้วพวกเขาก็ได้เห็นอีกคนมาช่วยด้วย นั่นก็คือดาวดึงส์นี่เอง และพวกเขาก็แทงไปที่ผีนั่นได้ ผีเชษฐาออกจากร่างสินสมุทรแล้วเขาก็สลายร่างไป ดาวดึงยิ้มให้กับทุกคน แล้วเขาก็หายไป มันจบแล้วทุกคน2 ปีต่อมาชายแดนได้บันทึกเรื่องราวนะตอนนั้นว่า ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ผมเป็นรุ่นพี่กับเขาบ้าง บราเธอร์วิวัฒน์ได้มาแทนหลวงพ่อ พวกเราไม่รังแกรุ่นน้องและคอยให้ความช่วยเหลือพวกเขา น้ำแข็งได้ไปเรียนที่โรงเรียนสตรีตามที่เธอตั้งใจ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พวกเรามาที่นี่แทบทุกสัปดาห์ เพื่อรำลึกถึงเพื่อนและรุ่นพี่ที่จากพวกเราไป พวกเราก็ได้แต่หวังว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และก็หวังให้เรื่องทั้งหมดนี้เป็นความลับที่ติดตัวของพวกเราตลอดไปแล้วหนังก็จบลงไปครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ